นั่นนะกัด
โอ้ยเฮ้ย
เอาพวกกระดีลงมึง
กัด ตีบ่ทันครับนั่นฮะ ลงไหวตายมันเถอะ
เอากระดี บ่เคยเห็น เดี๋ยวพ่อตีน้องปลาหน่อยนะ
ใช่บ่
อยู่แล้วครับนานะ
รุดครับนั่นน่ะ
ครับก่อเข้ามาเลย ก่อเข้ามา ก่ออะไรเข้ามา
โอ้ยอิหยังวะ
โอ้อยู่อยู่ได้ปลาเลย อยู่อยู่ อยู่อยู่พัดอยู่อยู่เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้
โอ้โหโอ้ดีใจเว้ย นึกว่าปลาคอ
ตักเลยครับ วิ่ง
ว่ามันตัวหน่อยแห้งซับจนจนคิดว่าบ่อยู่ อู้ทางตากู เออ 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 mini heart
โอ้โหครับ สุดยอดครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดครับจริงๆครับ
เหยื่อสดไม่อดตาย เหยื่อสดไม่อดตายนะครับเหยื่อสดไม่อดตายเอ้า เฮียปลดให้หน่อย
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับ ระวังให้เลย
เฮ้ย เหยื่อสดไม่อดตาย
อย่างน้อยก็สองแต้มครับวันนี้
เอ้ย
ไม่ขี้เหร่นะครับ